วันนี้จ้าเราก็ทานส้มตำนะคะ วันนี้เสร็จสิ้นภารกิจจากการทำงานค่ะ เพื่อนๆก็แวะซื้อส้มตำปูปลาร้าค่ะ มาทานที่บ้านค่ะ ส้มตำปูปลาร้านะคะ ก็จะซื้อไก่ย่างมาด้วยนะคะ หนึ่งตัว ทานไม่หมดหรอกค่ะ เพื่อนๆตัวโตมากๆ สะดวกสบายค่ะ เราอยู่ในเมืองเนาะ แต่ถ้าเราอยากจะทานอะไรก็จะซื้อมาทานที่บ้านนี่แหละค่ะ เพื่อนๆ สะดวกมากๆ เพียงแต่ว่าอร่อยไม่อร่อยเท่านั้นนะคะ วันนี้ส้มตำปูนะคะ ก็ก็จะมีข้าวเหนียวค่ะ มีขนมจีนนะคะ ทานกับส้มตำค่ะ ก็อร่อยมากๆ ส้มตำปูปลาร้าเนี่ยเป็นอะไรที่ทุกคนชอบนะคะ เพิ่มรสชาติเนาะ ใส่ปู ปูดองนะคะ ปูทะเล ก็จะสั่งบอกว่าตำปู ตำปูปลาร้านะคะ เพื่อนๆ เขาก็จะตำให้นั่นแหละเนาะ แต่บางครั้งก็คนที่ตำอร่อยก็ ก็ตำอร่อยนะ บางคนก็จะตำส้มตำไม่ค่อยอร่อยค่ะ อย่างเช่นเนาะ ตัวเราเองนี่แหละ ทำส้มตำไม่ค่อยอร่อยค่ะ ตำทีไรก็จะเป็นรสเดิมเหมือนเดิมทุกทีนะคะทุกคน ก็สำหรับค่ำนี้ค่ะ เราก็จะนี่แหละมีเมนูหลักก็จะเป็นส้มตำเนาะ แล้วก็มี มีไก่ย่างค่ะ ทานได้ตลอดนะคะ ส้มตำเราก็จะทานไม่เบื่อจริงๆเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเช้าๆ ถ้ากรณีเราหิวเนี่ย เราก็จะอดไว้ไปทานมื้อเที่ยงนะคะ ส้มตำ อย่างน้อยเนี่ยก็คือมื้อเที่ยงเนี่ยจะต้องได้ทานแหละค่ะ เพื่อนๆ ใครเป็นบ้างเนาะ ทานส้มตำเนี่ยทานอร่อยก็จะเป็นช่วงเที่ยงนะคะ แล้วก็ช่วงค่ำค่ะ สำหรับตัวเรานะ แต่จริงๆมันก็ทานได้แบบเช้ากลางวันเย็นนั่นแหละค่ะ แล้วแต่ชอบทานมากก็ ก็ไม่ค่อยดีนะคะทุกคน ทานแค่พอดีจ้า โดยเฉพาะทานกับข้าวปุ้นนะทุกคน ข้าวปุ้นนี่ก็คือจะเป็นขนมจีนนะคะ เส้นขนมจีนนี่แหละ ภาษาอีสานของเราเนาะ ก็เรียกข้าวปุ้นค่ะ ภาษาภาคกลางก็เรียกขนมจีนนะคะทุกคน ค่ะ ก็อิ่มอร่อยค่ะ อิ่มอร่อยมากๆค่ะเพื่อนๆ อิ่มแปร่เลยค่ะสำหรับ มื้อค่ำนะคะ ทานขนมจีนจนแบบอิ่มมากค่ะ ขนมจีน ยี่สิบบาทนะคะ ก็ทานได้ ได้เยอะ ไม่หมดค่ะทุกคน แพสองแพเนี่ยเราก็ก็อิ่มแล้วทานกับ ส้มตำค่ะ เอาน้ำส้มตำเนาะมา มาราดทาน ไม่หมดหรอกค่ะ ส้มตำปูก็ไม่หมด เขาให้เยอะมากค่ะที่นี่นะคะ ห้าสิบบาทนี้แบบ อืม คุ้มค่ะทุกคนไม่ต้องไปมัวแบบ ซื้อมะละกอมาตำอะไรประมาณนี้เลยนะคะ จบเลยค่ะ สั่งตำปูปลาร้าเจ้าที่แบบมีชื่อหน่อยนะคะ เขาก็จะตำแบบ อร่อยตามความต้องการของเรานะคะ เราก็จะอุดหนุนประจำค่ะ มีเจ้าประจำค่ะ เพื่อนๆก็จะทานได้แบบ เต็มที่หน่อยเนาะ มั่นใจในฝีมือนั่นแหละ แต่เดี๋ยวนี้ก็ส่วนใหญ่จะใส่ผง ผงนัวค่ะ ผงนัวกันค่อนข้างที่จะใส่เยอะเนาะ แต่บางเจ้าก็สั่งได้นะคะว่า เราไม่ใส่ผงนัวอย่างเงี้ย ผงนัวนี่ก็คือเป็นผงที่ ใส่กับส้มตำแล้วเนี่ย อร่อยค่ะเพื่อนๆ เขาก็เลยเรียกกันว่าผงนัวค่ะ ค่ะ ก็อิ่มอร่อยด้วยกันเนาะ ทานตั้งนานแล้วค่ะเพื่อนๆ ก็ไม่แหว่งเลย เขาตำแบบอร่อยจริงนะ แต่ว่า เราทานได้น้อยเพราะว่าไม่ได้ทานนานค่ะ ก็ทำให้ ปากของเราเนี่ยทานเผ็ดไม่ได้ค่ะเพื่อนๆ ก็เลยทานได้แต่น้ำค่ะ น้ำส้มตำค่ะ แล้วก็ทานหมูหวานค่ะ เป็นหมู นะคะ เป็นหมูหวาน ก็ทานคู่กันนะคะ ก็จะได้แบบ แก้เผ็ดด้วย ถ้าเผ็ดขึ้นมาจะทานได้ไม่มากค่ะ แต่ก่อนทานได้นะคะทุกคน แต่ตอนนี้รู้สึกว่า เราจะ ลด การทานเผ็ด ลงไปโดยปริยายเนาะ วันนั้นน่ะที่เราทานเนี่ย คือปากพองเลยนะคะทุกคนก็เลยแบบ แสดงว่าร่างกายเราอะ รับกับความเผ็ดไม่ได้แล้ว คือก่อนหน้านี้ทานเผ็ดๆได้ค่ะ ตอนนี้คือพอทานปุ๊บเนี่ย พองในปากเลยนะคะ ก็เพราะฉะนั้นอันไหนเลี่ยงได้เราก็เลี่ยงนะคะทุกคน ค่ะ เพื่อให้สุขภาพของเราแบบดีค่ะ